การพับแขนเสื้อเริ่มแรกนะครับการพับแขนเสื้อ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เอาปลายแขนเสื้อเนี่ย กลับ ตั้งแต่ ปลายแขน ไล่ไปเรื่อยๆสูงสุดคือให้ปลายแขนเนี่ยชนกับช่วงของหัวไหล่ พอปลายแขนชนกับช่วงของหัวไหล่เรียบร้อยแล้ว นะครับจับ แขนเสื้อที่พับขึ้นไปครึ่งหนึ่งที่ชนกับหัวไหล่ ให้ ได้รูปทรง อย่าให้มันยับ หลังจากนั้น เริ่มทำการพับทบแรก แขนเสื้อเนี่ยปกติจะพับอยู่ประมาณ สามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้ว วิธีการพับเทคนิคการพับเพื่อให้ได้ขนาดสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วก็คือทบแรก พับสมมุติว่าต้องการให้ ปลายแขนเสื้อมีขนาดสี่นิ้วก็พับทบแรกประมาณสามนิ้วครึ่ง พอทบต่อไปนะครับทบต่อไปก็จะพับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะนั้นปลายแขนเสื้อเวลาพับสุดท้ายมันก็จะขยับขึ้นไปเองจนถึงสี่นิ้วหลังจากการพับทบแรกแล้วนะครับก่อนจะพับทบที่สอง หรือช่วงต่อไปเนี่ยจับปลายแขนเสื้อให้มันเข้ารูปเข้าทรงอย่าให้มันขยุกขยุ่ยเป็น กองอยู่นะครับเมื่อจับได้แล้วก็พับช่วงต่อไป หลังจากพับมาแล้วนะครับจัดแต่งแขนเสื้อให้เรียบร้อย มาถึงขั้นสุดท้ายนะครับปลายแขนเสื้อด้านบนที่เราเหลือเอาไว้ให้ตลบลง ด้านล่างเพื่อทับกับแขนเสื้อส่วนที่เรา พับขึ้นมาตอนแรกนะครับจัดให้เข้าทรง เสร็จเรียบร้อยนะครับปลายแขนเสื้อก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือวิธีการพับแขนเสื้อแบบดึงเร็วนะครับเพราะนั้นเวลาให้เอาแขนเสื้อลงเราก็สามารถที่จะกระตุกปลายของแขนเสื้อ ดึงลงมา